ไอ้สื่อจะถามว่าเรามาอยู่เนี่ย ประมาณเกือบ2 อาทิตย์แล้วอะ ยังไม่ลืมใช่ป่าวว่าทุกคนคือมาเนี่ยมันก็มีความฝัน คือของเราเนี่ยเราก็ยังอยากมีความฝันอยู่ว่าเราอยากทำงานในเกาหลีอะไรเงี้ยแบบพวกถ่ายแบบอะไรเงี้ย
ครับ
เราว่าของเกาหลีมันมีมาตรฐานการทำงานที่แบบ
ดี
น่าสนใจคืออยากรู้อะว่าแบบถ้าเราได้ลองไปถ่ายแบบหรือว่าลองไปเดินแบบความรู้สึกมันจะเป็นยังไง
ครับ ครับตอนนี้นะครับผมก็พาพี่เต๋อนะครับมาถึงสตูดิโอแล้วนะครับอย่าทำให้ผมผิดหวังนะพี่ผมพาพี่เต๋อเป็นตัวแทนของเรานะครับ ไดอารี่ตุ๊ดซิ่งนะครับพี่เต๋อเป็นคนเดียวนะครับ
ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้ว ในชีวิตของคนเราเนี่ยบางทีอาจจะได้เจอคู่แท้ในชีวิตในช่วงเวลาที่เราอาจจะแบบ ไม่ได้คิดอะไรเงี้ยบางทีมันเจอมันก็มา
จากสายตานี่แบบเหม่อลอยไปไกลมากเลยนะฮะ
ไอ้สื่อบอกว่าความสุขพี่เวลาจะถ่ายภาพออกมาแล้วแบบมี inner อยู่ข้างในพี่ต้องมีจินตนาการอยู่ในหัวแล้วพี่สื่อผ่านดวงตาพี่ออกมา
ไดอารี่ตุ๊ดซิ่ง
อรรถรสทัวร์นัวเกาหลี
I want same same this.
Ah, okay.
Yes, same same this.
ไม่ดูแล้วปิงปองเริ่มติดใจ เริ่มหารูปนางแบบที่อยากจะมีดวงตาแบบเธอ และคนคนนั้นก็คือ มาใหม่ดาวิกา โอ้โห โอ้โห ดูคุณหมอทำหน้าสิครับแม่ แต่เอาอยากได้หมอก็จัดให้
일단 오픈.
โอ้ มาดาวิกา มาดาวิกา
이렇게 돼야죠, 이렇게.
โอเค
เอาล่ะครับ ก่อนที่จะขอทำอะไรเพิ่มไปมากกว่านี้ คุณหมอเลยขอจัดเต็มมาร์กจุดทั้งหน้า โมหน้าใหม่กันให้ไปเลยว่าต้องทำอะไรกันบ้าง เอาแบบว่าทีเดียวเนี่ยสวยเช้ง ไม่ต้องอยากจะทำอะไรเพิ่มกันไปเลยทีเดียว จบไป
On my face, I'm beautiful. How much? How much?
Total.
Yeah.
Face price is 30 million. Million.
30 million. 30 ล้าน
Very cheap.
30 ล้าน 30 ล้าน 30 ล้าน 30 ล้านเลยบ้า
เฮ้ย เจเจมาได้ไงเนี่ย
ก็รู้ไงว่าพี่อยู่นี่ก็เลยมา
อะไรแอบตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็เห็นพี่ลงรูปไง
อ๋อเห็นรูปมาเกาหลี
เห็นพี่ตงพี่เต๋อแบบไลฟ์เฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มาถ่ายรายการไง
เลยอยากตามมา
ไลน์นั่นเราน่ะ อยู่ริมแม่น้ำอ่ะเราต้องหาอะไรทำเกี่ยวกับน้ำดีกว่าว่ายน้ำ
ไม่เมื่อกี้ตอนมาเห็นแบบแบบเห็นเรือปั่นเป็ดปะ
อ๋อได้ก็ดีนะดีปั่นในแม่น้ำนี่เลยนะ
ไม่ได้ใหญ่ไป
ปั่น
ปั่นไปกลับ
ไปกลับโอตายตะคริวกิน
ไม่ต้องถ่ายกันแล้วรายการ
เดี๋ยวไปปั่นเป็ดแล้วกันฮะ
มาละถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ